สวัสดีค่ะ เราพบกันบทที่ 12 นะคะทำคลิปไปแล้วแต่ เกิดการผิดพลาดนะคะ สอนจบแล้วไปดูที่อัดวิดีโอไว้นะคะ มันตัดให้เองนะคะ โดยที่แบบยังไม่จบคลิปไม่เป็นไรค่ะ เรามาเริ่มต้นใหม่ อันนี้เป็นชิ้นงานนะคะที่ทำนะคะ ระหว่างที่ทำคลิปแล้วคลิปมันแบบว่าหลุดไปนะคะวันนี้บทที่ 12 จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำบล็อกต่างๆไว้ใช้เองนะคะ เช่นประตูหน้าต่างนะคะ แต่ว่า ในส่วนของงานนะคะที่จอยมีให้ ในกลุ่มนะคะที่เป็นไฟล์ AutoCAD สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะคะจะ ประตูหน้าต่างนะคะ อันนี้เป็นประตูบานเปิดเดี่ยว ซึ่ง การที่เราเขียนประตูนะคะ เวลาเราเขียนก็จะมีบอกอยู่แล้วขยายประตูหน้าต่าง ซึ่งเราจะกำหนดวัสดุ และคุณสมบัติในตรงนั้นเลย อันนี้จะเป็นรูปเฉยๆนะคะ แล้วก็จะมีการ วงกบขนาดเท่าไหร่ เป็น UPVC เป็น PVC เป็นไม้หน้าแข็ง เราก็จะระบุในแบบแปลนขยายประตูหน้าต่าง ถ้าเกิดว่าใครที่เปิดนะคะ งานที่จอยส่งให้นะคะ สามารถที่จะดูต้นฉบับอันนั้นได้เลยนะคะ อันนี้เป็นประตู 80 คูณ 2 เมตร ประตูบานเปิดเดี่ยวนะคะ บานเปิดเดี่ยวเนาะ โอเค อันนี้จอยเขียนไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่นะคะ เริ่มใหม่ไม่เป็นไรเนาะ ฝึกแบบความรู้ความเข้าใจความชำนาญนะคะ เป็นประตู 80 นะ เราก็นะคะ ถ้าเรามีต้นแบบนะ เราสามารถที่จะลากมาแบบนี้ได้เลย หรือว่าเราสามารถที่จะ ลากเส้นมาเองก็ได้นะคะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้ว 80 เราก็ทำการเขียน สี่เหลี่ยมตัวนี้ก่อนนะคะ สี่เหลี่ยมตัวนี้จะขนาดอยู่ที่5คูณ10 เซนนะคะ ก็จะ ไม่รอช้า REC นะคะ กด Enter นะคะ กด Add .05 นะคะ คอมมา .1 เราจะได้มาแล้ว 1 อันนะคะ แบบนี้เรา move กดเลือกแล้วก็ move มาตำแหน่งแบบใกล้เคียงนะคะ แล้วก็จะตรงนี้นะคะ ก็จะเข้ามา .01 .03 เดี๋ยวเรามาทำตามกัน PL มุมนี้ มาฝั่งนี้ .01 ลงมา .03 ลงมาอีก .01 เราใช้คำสั่งพื้นฐานในการที่เขียนนะคะ จะ ใช้ คำสั่งพื้นฐานเพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายเพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายเนาะTR กด TR เพื่อที่จะตัดเส้นนะคะ คลิกอย่าลืมคลิกขวาด้วยนะคะ อย่าลืมคลิกขวาด้วยนะคะ อันนี้เราจะได้มาแล้วกด TR นะคะ กด Enter ตรินนะคะ คลิกขวา1ครั้ง แล้วก็เลือกเส้นที่จะตัด แบบนี้นะคะ เราทำแบบให้มันเป็นสีสันนะคะสีสันสดใส ได้แล้วนะคะ เราจะได้มาหนึ่งข้างแล้วนะคะ ขาวงกบนะคะ แล้วก็เลือกวัตถุ move นะคะ move เข้ามาในส่วนที่เราได้กำหนดจุดไว้บาน 80 นะคะ และอีกฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งเราไม่ต้องเขียนนะคะ สามารถที่จะ mirror มาได้เลยนะคะ การที่เรา mirror เราต้องหาจุดอ้างอิงด้วยนะคะ อันนี้จะ ลบอันนี้ก่อนเพื่อที่จะเอาจุดอ้างอิงเป็นจุด center เลือกนะคะ MI Enter นะคะ อันนี้จุดอ้างอิงตรงกลาง จะลบไหมเขาถามว่าจะลบไหมอันเนี้ยนะคะ ต้นฉบับเราไม่ลบเนาะกด no อ่ะเราจะได้มาแล้วแบบนี้นะคะ เหมือนในรูปเลยนะคะ เหมือนในรูปแบบนี้เป๊ะเลยถูกไหมคะ แล้วเราก็จะเขียนบานประตูนะคะ เราจะเขียนลบอันนี้ออกไปเลยนะอันเก่านะคะ ซึ่ง อัดแล้วก็ ไม่ได้เนาะไม่เป็นไรนะคะ กด PL นะคะ มา เริ่มที่จุดนี้เลยนะคะ มาทางขวาจุด03ค่ะ ขึ้นไปเป็นเส้นตรงล็อกกดล็อกแกน F8 ได้เลยนะคะ จุด8ก็คือเท่ากับบานประตูที่เปิดออกไป มาทางซ้ายจุด03ลงมานะคะ ลงมา เส้นเดิมนะคะ จุดที่ เราเริ่มต้นนะคะ ได้แล้วตัวบานประตูนะคะ เปลี่ยนสีให้เห็นชัดหน่อย สมมติเป็นสีแดงก็แล้วกันให้เห็นเส้นชัดเนาะเหลือบานที่เราเปิดนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะบานที่เราเปิดก็คือจะเป็น A R C เราจะมาทำโค้งกันแล้วกด Enter นะคะ เริ่มที่จุดนี้เราจะเลือก3จุดนะคะ เลือก3จุดในการทำโค้งแบบนี้แล้วก็กะเอา นะคะทำไมไม่เหมือนเราสามารถที่จะปรับได้นะคะ ปรับเส้นตรงนี้ได้นะ แบบนี้เลยนะคะ ใคร ที่มีนะคะ อันนี้จอยลบนะคะ มีปัญหากับอันนี้มากเลยนะคะ แล้ว เวลาจอยทำ CAD เนี่ย ตอนนี้คือไม่สามารถที่จะเปิดอินเทอร์เน็ตพร้อมกันได้นะคะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องตรวจ นะคะ เรื่องลิขสิทธิ์อะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะ โอเค ถ้าเรามีเป็น ต้นฉบับอยู่แล้ว สามารถที่จะกด match ได้นะคะ อันนี้จะไม่สามารถกด match ได้ เพราะอันนี้เป็นบล็อกอยู่ ถ้าเราจะกด match ที่เป็นบล็อก เราต้องทำการปลดบล็อกโดยการที่เลือกวัตถุแล้วกด X ค่ะ X Enter นะคะ คือแตกไฟล์ให้มันก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมากด MA กด match ลงไปแบบนี้นะคะ ถ้าไม่กด match ก็สามารถที่จะมาเลือกตรงนี้ได้ เนี่ยเห็นไหมคะเลือกที่ property ได้เลยนะคะ การเขียนประตูก็ประมาณนี้นะคะ เราสามารถทำบล็อกเองได้นะคะ อันนี้ลบเส้นที่เราไม่ต้องการออกไม่ใช้ออกจะเป็นประตูขนาดนี้เหมือนเลยใช่ไหมคะ เหมือนอันนี้เลยนะคะ อันนี้จะผิดฝั่งนะคะ จะผิดฝั่ง ที่เราเปิดนะคะ จริงๆแล้วเราต้องเปิดอีกฝั่ง เอาให้เหมือนเอาให้เหมือนเนาะ โอเคก็จะไปเป็นประมาณนี้เราทำบล็อกประตูอันนี้นะคะโดยการที่จะเลือกชิ้นงานทั้งหมดเลยนะคะกด B ค่ะสามารถที่จะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะสมมติว่าจะตั้งชื่อ120ก็แล้วกันแล้วกด Enter ไปเลย แล้วก็เลือกจุดไหนจุดหนึ่งก็ได้ ก็จะได้บล็อกมาแล้วแบบนี้นะคะประโยชน์ของบล็อก ก็คือเวลาเราเลือกชิ้นงานไปนะคะเวลาก๊อปไปอีกลายอีกผนังหนึ่งนะคะจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการเลือกไม่หมดนะคะเลือกไปไม่ครบขาวงกบหายนะคะอันนี้เลือกตรงไหนสามารถที่จะลบหรือ Copy หรือย้ายไปได้ในทันทีเลยนะคะอันนี้ในส่วนของการเขียนประตูนะคะบานเปิดเดี่ยวนะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวจอยมาเริ่มเขียนใหม่ก็แล้วกันนะคะการเขียนประตูอันนี้จะประกอบไปด้วยนะคะอันนี้เป็นประตูนะคะสัญลักษณ์ประตูคือวงกลมแล้วก็จะมีเลขบางชิ้นงานนะคะบาง คนก็จะเขียนเป็น D1 ป.1 ป.2 นะคะไม่ใช่ขึ้นป.1 ป.2 นะคะเป็นป.1 ป.2 ประตู1ประตู2หรือจะเป็นวงกลมแล้วเป็นเลขก็ได้ก็รู้กันหรือจะเป็นตัว D1 D2 ก็ได้นะคะถ้าเป็นหน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้เป็นหกเหลี่ยมนะคะเดี๋ยวมาทำในบทต่อไปนะคะอันนี้จอยก็ เอาแทรกมาอันนี้นิดหน่อยนะคะ ต่อไปเช่น ตัวอันนี้คือจะปรากฏอยู่ในแปลนนะคะจะปรากฏอยู่ในแปลนเนาะตัวนี้นะคะถ้าปรากฏในรูปด้านนะคะเราก็จะเอาตัวในแปลนนี่แหละมาขยายเป็นรูปด้านนะคะ มาขยายเป็นตัวงานชิ้นงานเป็นประตูนะคะอันนี้ก็2 เมตร 10คูณด้วย2เมตรนะคะ2เมตร 10คูณด้วย2เมตรแบบนี้ นะคะ ถ้าในส่วนของแปลนอันนี้นะคะก็เอาในของบทที่13มาด้วยเลยนะคะมาด้วยนิดหน่อยนะคะก็จะมีองค์ประกอบดังนี้คือ อันนี้เป็นบานเลื่อนนะคะตรงนี้จะเป็นกรอบบานนะคะตัวสี่เหลี่ยมนี้จะเป็นกรอบบาน ตัวสี่เหลี่ยมนี้จะเป็นกรอบบานนะคะส่วนตัวนี้จะเป็นกรอบวงกบกรอบอันนี้จะเป็นกรอบบานด้านในนะคะอันนี้จะเป็นกรอบวงกบนอกนะคะเมื่อกี้ที่จอยชี้นะคะขออภัยด้วยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตรงกลางถ้าเราเปิดปิดหน้าต่างก็จะสามารถที่จะมองเห็นได้เนาะว่าจะตรงนี้จะเป็นตัวที่ทับซ้อนกันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มเขียนประตูนะคะบานเลื่อนนะคะเป็นอลูมิเนียมนะคะอันนี้นะคะ อันนี้จะมีส่วนประกอบนะคะเป็นตัวกรอบบานนะคะเป็นตัวกรอบบานอันนี้คือจอยทำบล็อกไว้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ที่คลิปมันหลุดไปนะคะ ที่จะอัดคลิปแล้วมันหลุดไป อันนี้คือเป็นวงกบนะคะ อันนี้เป็นขอบวงกบนะคะ อันนี้คือมีขนาด5คูณ10เซน อันนี้ก็5คูณ10นะคะ กรอบในจะเป็น5คูณ5ค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ ลบอันนี้ไปก่อนนะคะ ลบก่อนอันนี้ อ่ะ เรามาเริ่มเขียนกันที่นะคะ R E C ก่อนนะคะ แล้วก็ อย่าลืมกด add ด้วยนะคะ.05 คอมมา.1ได้แล้ว1ชิ้นนะคะ ต่อไปอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น กด REC ก็ได้หรือนะคะ เรากดคลิกขวาก็ได้นะคะ เพื่อที่จะใช้คำสั่งเดิมเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราลบก่อนนะคะ add นะคะ อย่าลืมกด add ด้วย.05แล้วก็คอมมา.05จะได้มาแล้วแบบนี้นะคะ ชิ้นนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกวัตถุกด M กด move มาให้ใกล้กันแบบนี้เราจะได้แล้วนะคะ move มาริมๆหน่อยนะคะ ได้แล้วนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือเหมือนกันถูกไหมคะ อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเราก็ทำไมคะทำการ mirror ค่ะนะคะ ใช้คำสั่งเบื้องต้นนี่แหละนะคะ เลือกนะคะที่วัตถุกด MI นะคะ enter ตำแหน่งอ้างอิง เดี๋ยวเราสร้างตำแหน่งอ้างอิงก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็น แป๊บนึงนะคะ กด PL นะคะ เรากดเส้นมาสักหนึ่งเส้นนะคะ ที่จะใช้ในการอ้างอิงจุด center ของตำแหน่งนี้นะคะเลือกวัตถุ MI นะคะ แล้วก็นี่ center นะคะ แล้วก็อย่าลืมล็อกแกนด้วยนะบางทีมือเราไปโดนเมาส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้แล้วนะคะ เราจะไม่ลบนะคะ เราจะไม่ลบต้นฉบับ เราจะอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะ mirror อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เราลบนะคะ เราลบต้นฉบับเลยอันนี้นะคะ ต่อไป เราก็จะมาเขียนตรงกลางตรงนี้ ซึ่งเราไม่ต้องเขียนก็ได้นะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ ที่มันทับซ้อนกัน เราสามารถที่จะ เดี๋ยวเราตรงกลางก่อนก๊อปตรงนี้ไปได้นะคะ CO นะคะทำการก๊อปจุด center สี่เหลี่ยมตรงนี้ไปไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วกด REC ในการเขียนตรงนี้นะคะ ในการเขียนกรอบบานใน แล้วก็กด REC อีก เขียนกรอบบานนอก คลิกขวาอีก REC อีกรอบนึง ทั้งหมดเลย แบบนี้ก็จะได้รูปร่างหน้าต่างบานเลื่อนสลับแล้วนะคะ อันนี้เราทำกรอบนอกให้เป็นสีเหลืองเพื่อที่ให้เกิดความแตกต่างของตัวอย่างของเรานะคะ ต่อไปนะคะกด PL นะคะ อันนี้เดี๋ยวจอยออกก่อนนะคะ PL นะคะ กด PL เลือก Center อันนี้เรามันจะเลือก Center อยู่แล้วนะคะ เพราะเราไปตั้งแล้วนะคะที่ Setting นะคะ ก่อนหน้านี้เราได้ไปทำการตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในบทแรกๆเลยนะคะ เรามี 2 วิธีที่จะทำให้เส้นนี้เป็นเส้นประ 1 แมทจากต้นฉบับมา นะคะลองมาดู match จากต้นฉบับมาแบบนี้ หรือวิธีที่2เลือกที่เส้นตรงนี้แล้วเรามาที่ property นะคะเลือก line type เป็น hidden มี1มี2แต่ทีเนี้ยเส้นมันจะไม่เหมือนกัน2ฝั่งถูกไหมคะสามารถที่จะ ทำได้นะคะสามารถที่จะทำได้โดยการไปกดที่ scale นะคะ อาจจะไม่เหมือนกันเลยนะคะอาจจะไม่เหมือนกัน2ฝั่งนะคะเราต้องใช้วิธีเดียวกันนะคะหรือ เราจะกด match อีกฝั่งหนึ่งก็ได้match มันจะขึ้นแล้วนะคะกดอันนี้เลยแล้วกัน น่ะเห็นไหมคะก็จะเราจะเลือกใช้อันนี้ก็ได้หรือว่าจะ match ต้นฉบับมาก็ได้อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะในการเขียนประตูบานเลื่อนสลับนะคะอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะมีชนกันอยู่ตรงกลางเนาะนะคะ อันนี้คือสามารถเขียนได้2แบบสามารถปรับแบบนี้ได้เลยนะคะปรับแบบนี้ก็ได้นะคะหรือ จะนะคะทำบล็อกไปเลยนะคะเลือกที่ชิ้นงานแบบนี้คลุมทั้งหมดนะคะแล้วก็กด B Enter นะคะเราตั้งชื่อนะคะสมมุติตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะคะที่เราอยากตั้งแล้วกดโอเค เลือกจุด center ก็ได้เลือกจุดริมก็ได้ในที่เราเลือก center แล้วกันนะคะเราจะได้มาแล้วนะคะบล็อกประตู เป็นไงคะไม่ยากเลยนะคะลองไปฝึกเขียนกันดูและในส่วนของประตูรูปด้านแบบนี้นะคะซึ่งก็ทำได้ไม่ยากเดี๋ยวลบอันนี้ไปก่อนอันนี้สมมุติอันนี้เป็นต้นฉบับของเรานะคะ ขนาด2เมตร10คูณ2เมตรเราก็มาเริ่มต้นที่ คำสั่งพื้นฐานง่ายๆ REC นะคะแล้วอย่าลืมกด add ด้วย2 2.1 นะคะแล้วก็2ได้มาแล้วได้บานประตูแบบนี้มาแล้วกรอบอันนี้เป็นกรอบบานนะคะกด offset นะคะ กด O enter 1ครั้ง .05 ทำเป็นกรอบบาน กด PL นะคะหา center ได้จุด center ระหว่างบานซ้ายกับบานขวาแล้วเนาะนะคะเรากด REC ค่ะเพื่อที่จะ ทำเป็น2บาน2ฝั่งเนาะแบบนี้ค่ะแล้วกด offset อีกทีนึงนะคะ .05 เหมือนเดิมนะคะก็จะได้เป็นกรอบบานด้านในแบบนี้นะคะบานด้านนอกเราก็จะเอาให้สีแตกต่างหน่อยเนาะนะคะแบบนี้นะคะแล้วส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่ง ก็คือตัวกระจกอันนี้นะคะสามารถที่จะ ใช้ PL คำสั่งพื้นฐานง่ายๆนะคะแล้วก็กดเฉียงนะคะกดเฉียงแบบนี้นะคะสมมุติว่าเราเอาจุด4นะคะ222หรอ225แล้วเราก็ สามารถที่จะก๊อปไปได้หรือทำการ offset ก็ได้ offset จุด เท่าไหร่ดีจุด02ลองจุด02ดูก่อน แบบนี้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบเส้นไม่เท่ากันแบบนี้ถูกไหมคะ สามารถที่จะกดแบบนี้ได้นะคะ เลือก อันนี้ไม่มีแบบตายตัวนะคะ สามารถที่จะทำได้เลยนะคะ จินตนาการได้นะคะ เท่าไหร่ก็ได้ไม่ได้มีระยะเป็นแบบฟิกเราก็จะได้มาแล้วกระจกแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราคิดว่ามันใกล้เกินไปเราก็ สามารถที่จะ ให้มันห่างออกมาได้นะคะ แบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ ห่างไปเนาะไม่สวยนะคะ ลองใหม่ ทีนี้ก็มีหลายเส้นเลยนะคะ ลบเส้นที่ไม่ใช้ออกนะคะ เรามีคลิกขวาได้อยู่แล้ว คลิกขวาลบ คลิกขวาลบไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำไมคะ CO copy มาอีกฝั่งหนึ่ง จะ copy แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องเล็งนะคะ แต่ถ้าเรา copy โดยการมี เส้นอ้างอิง อาจจะเอามุมใดมุมหนึ่งเช่นเอามุมนี้ ก็จะสองฝั่งเนี่ยทำให้แบบเท่ากันเลยนะคะ อยู่ตำแหน่งที่เท่ากับด้านขวาหรือด้านซ้ายเราจะได้ประตูมาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้ที่บ่งบอกว่าประตูอันนี้เป็นบานเลื่อนสลับนะคะ โดยการ PL กด PL ค่ะ Enter นะคะ ล็อกแกนนิดนึงค่ะนะคะ ไปจุด5นะคะ ไปจุด5ข้างบนเราสามารถที่จะเลือกองศาได้นะคะ ว่าองศาเท่าไรระยะเท่าไรนะ เราอาจจะ พิมพ์ไปหรือกะเอาก็ได้ ในที่นี้จะกะเอานะคะ เราอยากทำเป็นลูกศรแบบนี้ได้เลยค่ะ กด MI ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวลูกศรแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ เราหาจุดอ้างอิงอย่างที่จอยบอกนะคะ ก็จะทำให้สองฝั่งเนี่ยมันเท่ากันแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วในการเขียนประตูนะคะ ในการเขียนประตู เราจะทำบล็อกโดยการเลือกชิ้นงานทั้งหมด นะคะ พิมพ์ B นะคะ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ ภาษาไทยก็ได้นะคะ DD มีชื่อนี้อยู่แล้วนะคะ DD 01โอเค เราเลือกจุด base point ที่จะวางอันนี้ก็จะเป็นตัวบล็อกประตูที่เราทำนะ ทำได้ง่ายๆนะคะ ตัวหน้าต่างนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นบานเลื่อนสลับจะมีลักษณะเหมือนกันแค่ต่างกันที่ขนาดกว้างแค่นั้นเอง ถ้าเป็นแบบอันนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะต่างกันที่นะ ขนาดกว้างคูณยาวค่ะ อันนะสามารถลองไปฝึกนะคะ ลองไปฝึก เขียนดูนะคะ ติดตรงไหนสามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ